ทำเพิ่มขึ้นแต่ว่ายิ่งเพิ่มเท่าไหร่ลูกน้องก็ยังบอกเหมือนเดิมว่ากินกับข้าวไม่พอค่ะก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูถึงบางอ้อทันทีโดนมือดีย่องเบามายกกับข้าวแล้วเอาไปทั้งถาดเลยมือขวาถือทั้งถาดส่วนมือซ้ายเนี่ยพวกน่าจะเหมือนน้ำพริกกากมงกากหมูอ่ะ
โอ
ก็เอาไปด้วยค่ะเอาไปหมดเลยเจ๊เขาเป็นเจ้าของร้านขายไก่สดนะคะในตลาดหนองไผ่แก้วอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีเจ๊เขาชื่อว่าเจ๊แพรค่ะเจ๊แพรเขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงสงกรานต์ทุกๆวันเนี่ยจะทำกับข้าวเลี้ยงพนักงานในร้านโดยตลอดเลยขนมก็จะจัดไว้เป็นถุงๆเจ๊มั่นใจทำเองกับมือมันต้องเพียงพอกับลูกน้องแน่ๆ
้ อืม
แต่ปรากฏว่าอยู่ๆมันเกิดไม่พอขึ้นมาทำเยอะขึ้นก็ไม่พอพอเปิดกล้องวงจรปิดดูเอ้าผู้ชายคนนี้เป็นใครอ่ะเออลูกน้องก็ไม่ใช่ลูกค้าก็ไม่ใช่ญาติพี่น้องก็ไม่ใช่แต่เป็นใครก็ไม่รู้ตีเนียนมาแบบนี้
อืม อืม
เจ๊เขาก็เลยฝากถึงโจรกระจอกคนนี้หน่อยค่ะว่าถ้าข้าวอ่ะไม่มีกินมาขอกันดีๆสักกว่านะคะแม้ว่ามูลค่าที่ขโมยไปมันจะไม่เยอะแต่ถ้าใครเจอสะกิดมาหน่อยอยากเจอเหมือนกันไม่เอาคงเอาความก็ได้แต่ว่าอยากจะให้รู้ว่าการขโมยเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่สิ่งที่ควรจะทำถ้าไม่มีข้าวจะกินน่ะหิวมาขอกันกินดีๆเจ๊ก็ให้
อืม อืม
อืม
เออเดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็เยอะนะคะด้วยภาวะเศรษฐกิจด้วยหลายๆอย่างบางคนก็หลงผิดไปขโมยแบบนี้แต่ก็ไม่สนับสนุนนะกับพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ
อืม ครับ
อืม
อ่ะคุณผู้ชมชาวคริสต์ทั้งหลายเมื่อวันสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะวันอาทิตย์เนี่ยน่าจะได้เฉลิมฉลองเทศกาลอีสเตอร์กันนะฮะเออถือว่าเป็นเทศกาลใหญ่ที่ชาวคริสต์ทั่วโลกเฉลิมฉลองร่วมกันนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงเทศกาลอีสเตอร์เนี่ยคงจะไม่พูดถึงเทศกาลวันศุกร์ที่เกิดขึ้นก่อนวันอีสเตอร์ที่เราเรียกกันว่าวันศุกร์ประเสริฐนะครับคุณผู้ชมปรากฏว่ามีขบวนแห่วันศุกร์ประเสริฐแล้วก็มีเรื่องที่ชาวคริสต์เนี่ยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่มันเป็นปาฏิหาริย์หรือเปล่าเพราะว่าวันศุกร์ประเสริฐนั้นจะมีการจัดขบวนแห่จำลองฉากเหตุการณ์การตรึงกางเขนของพระเยซูแต่จู่ๆเมื่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นครับ
อืม
คุณเห็นไหมนั่นคืออะไร
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม้กางเขนฮะ
อ๋อ
อ๋ออยู่ตรงกลางเลย
อยู่บนท้องฟ้า
โอ้
ในจังหวะที่ท้องฟ้าสดใส
โอ้
โอ้
ไร้สภาพอากาศแปรปรวน
โอ้จริงด้วยชัดเลยอ่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วทำเอาบรรดาชาวคริสต์ที่มาร่วมขบวนแห่วันศุกร์ประเสริฐหรือว่าวันศุกร์ก่อนวันอีสเตอร์นะครับคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของเม็กซิโกครับช่วงเวลาเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยคือ สิบโมงห้าสิบหกนาทีตามเวลาท้องถิ่นในพื้นที่ของเม็กซิโกขบวนแห่วันศุกร์ประเสริฐนั้นจะเป็นการจำลองฉากการถูกตรึงกางเขนของพระเยซูก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์ครับโดยที่กำหนดว่าวันศุกร์ประเสริฐเนี่ยจะเป็นการรำลึกถึงการไถ่บาปของพระเยซูให้แก่มวลมนุษยชาติแล้วนี่เป็นการจำลองฉากเหตุการณ์นั้นพอดิบพอดีเป็นการแห่ขบวนพระเยซูถูกตรึงกางเขนแล้วจู่ๆบนท้องฟ้าเหนือ
อืม โอ้โฮ
เม็กซิโกก็เกิดปรากฏการณ์ที่เห็นครับทำเอาชาวเมืองเนี่ยพากัน หยุดนิ่งเป็นระยะเวลานานพอสมควร
โอ้ มุมนี้ยิ่งชัดเลยอะ
เออแล้วทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพระองค์ทรงอยู่กับเรา
อื
นี่แหละครับเป็นความเชื่อของชาวคริสต์นะครับที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาในช่วงเทศกาลก่อนเทศกาลอีสเตอร์สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจะเรียกว่าเป็นสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์แล้ววันศุกร์ก่อนวันอีสเตอร์เนี่ยก็คือวันศุกร์ประเสริฐนั่นเองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ก็มีคนเนี่ยที่ร่วมอยู่เหตุการณ์นะครับหลายร้อยคนในพื้นที่ที่เห็นเหมือนเหมือนกันนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็เอาภาพมาให้ดูแล้วก็เป็นภาพที่มีการเผยแพร่อยู่ในโลกออนไลน์ครับคุณผู้ชมตอนแรกเนี่ยก็ดูแล้วแชร์แชร์กันไปยังคิดอยู่ในใจว่าเป็นภาพ
ม อืม
เอ ไอ หรือเปล่าแต่ว่าตรวจสอบแล้วนี่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงจนทำให้บรรดาชาวคริสต์ที่ไปร่วม
อืม ค่ะ
ขบวนแห่วันศุกร์ประเสริฐเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านอกเหนือจากพระองค์ทรงประทับอยู่กับเราแล้วก็ยังพูดด้วยว่านี่มันเหมือนเป็นปาฏิหาริย์เลยอะเออทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าใครมองนอกเหนือออกไปจากในเหตุผลเรื่องของความเชื่อตามศาสนานะครับคุณผู้ชมก็จะมีคำอธิบายในแง่ของวิทยาศาสตร์ด้วยครับพี่กิ้งพี่มุกเออสำนักข่าวต่างประเทศรายงานนะครับว่าก้อนเมฆที่ลอยอยู่เหนือท้องฟ้าในวันที่อากาศแจ่มใสเนี่ยมันเป็นหมู่
อืม ค่ะ